ขน,นดวงย่อยห่วงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองการไหว้เทพเจ้าโชคลาภนะครับถือเป็นประเพณีที่คนจีนได้ไหว้สืบทอดกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจ <c oughs> ุบันทุกชนชั้นนะครับจะมีการไหว้ตรงนี้ประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับได้รับอิทธิพลตรงนี้มาเต็มเตเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ย มีการติดต่อจเจริญสัมพันธรร์ทำไมจีค้าขายกับประเทศจีนตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผมจะขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการไหว้เทพเจ้าโคลาบหรือไฉ่สิงเอียนะครับว่าทำยังไงครับสําหรับการไหว้เทพเจ้าไฉ่สิงเอียในแต่ละปีครับจะต่างกันตรงที่เลิกของวันและก็เวลาที่ไหว้นะครับซึ่งเป็นเวลาที่ฟ้าเปิดให้เราไหว้ท่านนะครับ แล้วก็ในทิศทางที่เสด็จลงมาจะรับก็จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นทิศที่เราจะตั้งโต๊ะบูชาเคลื่อนเส้นไหว้และเราจะหันหน้าไปทางทิศนั้นครับจะต่างกันนะครับเครื่องสักการะครับจะมีดังนี้ครับก็คือ1รูปภาพหรือรูปปั้นองค์ไฉ่สิงเอี้ยนะครับเวลาไหว้ก็ให้ระลึกถึงท่านนะครับตามรูปอันที่สงแจกันดอกไม้สดหนึ่งคู่ครับสเทียนแดงหนึ่งคู่ 4. กระถางพุ่หนึ่งใบปกติครับใช้แยกปัญหานะครับเพราะเมื่อเวลาไหวเสร็จต้องอัญเชิญเข้าบ้านแล้วก็ตั้งบูชาวไว้ตลอดกปีซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบตอนท้ายครับ 5. ู้พุ่มสดอกต่อหนึ่งคนนะครับหมิง่งเตีย12ชุดครับ 7. กิมหิ่งเต้า1คู่ 8. เขียนเท่าจีหน่1ชุด9 ผลไม้5อย่าง10สาคูดแดงต้มสุก5ถ้วยในส่วนของสาคูครับเวลาต้มพอสุกแล้วเนี่ยก็ให้ใส่น้ำแดงเฮลบูบอยครับคนให้ทั่วๆจนเป็นสีแดงนะครับก็ถือเป็นอันใช้ได้ครับ11น้ำชา5ถ้วย12ข้าวสวย5ถ้วย13เทียบเชิญแดง1แผ่นตัวนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้ทําอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้ไม่้ทราบครับ14ขนมจันอับ1ก่งจาน15กระดาษสีเขียว1แผ่นก็คือเป็นเทียบเชิญสีเขียวนะครับ16เจเชย5อย่างนะครับเจเชยเนี้ยก็ประกอบด้วยเห็ดหอมเห็ดวุ้นหนูดอกไม้จีนวุ้นเส้นฟองเต้าหู้เป็นของที่ยังไม่สุกนะครับ ปกติชุดว่าไฉ่สิงเอียนะครับจะมีขายตามสาดเจ้าจีนทั่วไปหรือร้านขายพวกของมงคลหรือร้านเกี่ยวกับของเส้นว่าจีนตัวนี้จะมีเยอะมากเลยนะครับเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้เช็คดูนิดหนึ่งนะครับว่าของเนี่ยครบไหมซึ่งบางร้านเนี่ยเขาจะจัดเป็นชุดเล็กบางทีถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นชุดเล็กซึ่งมันจะไม่ครบนะครับซึ่งถ้าไม่ครบเนี่ยก็ไปหาซื้อเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับส่วนพวกของว่าอย่างอื่นเช่น ข้าวสารผล,ลไม้สาคูแดงเจชัยให้เตรียมวันไหวก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าหาไม่ครบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของที่เป็นของไหวแต่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือต้องมีเทียบเชิญสีแดงและสีเขียวสองอย่างนี้นะครับจาเป็นมากเพราะเราต้องเขียนชื่อและที่อยู่ของเราลงไปนะครับรวมถึงต้องเขียนเชิญองค์เพศชัยเสี้ยนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของขั้นตอนวีธีการไหว้ครับในการจัดเตรียมของไหว้นะครับเราวางทุกอย่างลงบนโต๊ะตามรูปภาพนี้เลยนะครับดูง่ายเลยนะครับแล้วก็การจัดทิพย์จัดพานเพื่อไหว้รับเทพเจ้าไฉ่สิงห์ให้ดูว่าปีนั้นๆจะเสด็จลงมาทางทิศใดก็ให้เราจัดหันหน้าไปทางทิศนั้นครับในแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะครับโดยทางครูบาอาจารย์ก็จะให้เลิกดูเลิกดูยามแล้วก็ดูทิศที่เสด็จม,มานะครับ โดยตรงนี้เนี่ยอยู่ในศาร์ชั้นสูงอีกทีหนึ่งของในเรื่องของเลิกผานาทีในวิชาของ่วงจุยจีนะครับครน,นี้ให้ทุกคนอยู่หน้าโต๊ะและผู้ที่ไหวหันหน้าไปทางทิศที่ท่านเสด็จเพื่อรับท่านนะครับครน,นี้สําคัญคนที่ไหวคนแรกนะครับ ต้องไม่ใช่คนที่เกิดปีชงหรือเฮงไห่ปัวนะครับขอย้ำนะครับคนแรกต้องเป็นคนที่ไม่ได้เกิดปีชงไม่โดนชงไม่โดนเฮงไม่โดนห่ไม่โดนัวลำดับถัดไปครับ ให้นาเทบเชิญสีเขียวนะครับเพื่อเชิญเทพเจ้ามาวางไว้บนโต๊ะนะครับแล้วนาเทียบสีแดงมนาะเขียนขอพรจากเทพเจ้านะครับตามความต้งองการแต่ละบ้านแต่ละบุคคลเลยครับและให้เขียนชื่อนามสูุลวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนะครับทุกคนลงในบ้านให้หมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมีคนถามว่าถ้าคนไม่ได้มาไหว้เนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานญาติพี่น้องเขียนชื่อลงไปได้ไหมเขียนไปได้เลยครับ สิ่งสําคัญก็คือเขียนคําที่ต้องการขอพรจากองค์เทพเจ้าโชคลาภนะครับเพื่อให้ท่านประทานมาให้ในปีนี้สําหรับคํากล่าวอัญเชิญนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีในใบเทียบอยู่แล้วที่เราเขียนอธิษฐานส่วนถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยหลักๆทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับให้เปล่งเสียงหรืออธิษฐานในใจก็ได้นะครับว่าวันนี้ข้าพระเจ้านะายนางนางสาวขอเรียนเชิญองค์ไฉสิงเอียโบสดเดชลงมารับเครื่อสงสการะบูชาซึ่งมี จดๆมีอะไรท่าก็ว่ากันไปนะครับตามรายการที่ผมบอกไว้แล้วและหลังจากที่องค์ท่านได้รับเครื่องสักการะหลัานี้แล้วเนี่ยจงโปรดประทานพรและขอบุญบรารมีจากองค์ท่านช่วยคุ้มครองให้มิดามารดาปูยา่ย่าตายายลูกหลานมีสภาพแข็งแรงมีความสุขความจเจริญพร้อมกับลูกหลานรวมถึงครอบครัวให้มีความสุขลวงทั้งบริวาร พบเจอแต่โชคลาภอะไรก็ว่ากันไปบาบรา,บรานะครับถ้าหายลริ่มรวยหรืออาจจะขอพรอ,อะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะขอเป็นเฉพาะนะครับหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะ่ะมีหลายคนถามว่าแล้วจะเก็บโต๊ะเก็บสิ่งของได้ตอนไหนมีทริคครับก็คือรอให้ทูปหมดครึ่งดอกครับจึงจะเริ่มเก็บโต๊ะบูชาได้โดยทำตามขั้นตอนแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือนําของไหว้ที่เป็นกระดาษทั้งหมดรวมถึงเทียบเชิญสีแดงสีเขียวนะครับไปเผาไฟนะครับใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เพื่อให้สำลดผลแล้วอันเชิญองค์เทพไท้ตวยกระถางทุ่งที่ยังมีทุกติดอยู่เลยนะครับ พร้อมเทียนแดงส่วนเทียนแดงเนี่ยนับได้เลยนะครับนําเข้าบ้านนะครับแล้วก็ปิดประตูบ้านเพื่อเชิญองค์เทพให้สวยเข้าบ้านนํำกระถานคู่พร้อมเทียงเนี่ยไปวางบริเวณทิ้งพระนะครับหรือบริเวณที่เป็นจุดที่เรามองดูว่าเป็นจุดที่เป็นมงคลนะครับแล้วหันออกหน้าบ้านแต่ถ้าไม่ได้หันออกหน้าบ้านไม่สะดวกก็วางตามที่เป็นจุดที่เป็นิ้่บูชาโต๊ะบูชาโต๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ในส่วนของที่รับประทานได้นะครับท่านจะทานไว้เลยก็ได้หรือจะเก็บไว้รับประทานวันหลักก็ได้นะครับไม่ควรทิ้งให้แก่ก็ได้นะเพราะถือเป็นสิที่มงคลครับอันนี้ก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยนะครับในเรื่องของการไหวเชพระเจ้าชัายศรีเอียอประจําปีสําหรับคนที่ไหวทุกป,ปีอยู่แล้วเนี่ยจะมีทริคอยู่ข้อหนึ่งครับก็คือเมื่อปีที่แล้วเราไหว้แล้วแล้วกระถางทู่ทู่นะครับ ทู่กับเทียนเนี่ยที่เราไหว้แล้วเนี่ยปีนี้ตอนที่เราเผาชุดใหม่เข้าไปเนี่ยเราก็เอาทูบแล้วก็เทียนเผาไปด้วยนะครับแต่หรบปีนี้แล้วเอาของใหม่ไปวางไว้แทนที่เดิมครับโชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ